อ้าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ Legendary Channel นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ Sky เอ้ยเซิร์ฟ mc-cosmo.net นะครับ ก็คือ mc-cosmo.net นั่นเองนะครับ แล้วก็มาอยู่กับ SkyWar กันนะครับ หวังว่าคลิปนี้อาจจะชนะได้นะครับ ก็เป็น EP แรกของ SkyWar หรือว่าอาจจะไม่เขียน EP ไปมันจะเป็นชื่อตอนเอา เพราะว่ามันจะเป็นอยู่ใน playlist ของ Survival เอ้ยไม่ใช่ Survival สิ มันต้องเป็นอยู่ใน playlist ของไอช่างมาเถอะ playlist ของเขาเรียกว่าอะไรนะ playlist ของช่างมาเถอะ playlist ของ minigame โอเค หายมึนหายมึนได้แล้ว โอเคอันนี้มาออกไปออกไปออกไปเอามานี่นี่แล้วก็ poison มาโอเค ขอให้คนยังไม่มาตอนนี้ ถ้ามาตอนนี้ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลย โอเค แล้วก็เอาเสื้อที่ดีกว่ามา แล้วก็เก็บใส่กล่องไป ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น โอเค แล้วก็วางไว้เผื่อเราตกนะครับ แล้วก็ของไม่มีแล้วใช่ไหม เราควรจะจัดของก่อน เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ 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 อะไรเนี่ย Instant Heal จะเอามาทำไม โอเค ไปทางไหนดี ออกไป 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 โอเคครับ มาอยู่กับอันที่สองแล้วแหลกอีก โอเค มาอยู่กับตอนที่สองนะครับ มีกันมีตายไปอย่างน่าสงสาร เขามาก่อนเนี่ย โอเค ผมทำอะไรช้าเองแหละ เอ้ย อย่าแหลกสิเพื่อน โอเค แล้วก็มาตรงนี้ เอ้ย เราลืมเก็บกล่องไว้ด้านบน หาทางขึ้นไม่เจอ เราควรจะปิดประตูก่อน ก่อนที่คนอื่นเขาจะมา โอเค ดูรอบข้าง เขามีคนอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน แล้วเราควรจะ เขา teleport มาหาเราไหม ไม่ใช่ไหม เรามีแค่ดาบไม้ โอ้ น่าสงสารจริงๆ โอเค เราวางไว้ตรงนี้ โอเค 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 แล้วก็น้ำ เราไปหาเขาดีไหม ดูเหมือนว่าชุดเราน่าจะยังไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมจริงๆ เฮ้ย แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ปา ไม่ควรอย่างยิ่ง เอ้ย เราไม่มีกล่องที่ดีกว่านี้เลยเหรอ โอเค เขาไปแล้ว แล้วเดี๋ยวผมดูกันว่าเราอาจจะไปฆ่าเขาต่อได้ ได้ไหม ได้ไหม โอเค พอไหวไหมอะ เร็วสิ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า ตายยัง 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 เร็ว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  เร็วสิ อีกต้อง4คน แล้วผมก็ไม่มีเกาะอยู่กลางทางด้วย โอ้โห ลอยกัน <laughs> ละลิ้วเลย เรามาดูการต่อสู้กันกับ2คนนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห แป๊บหนึ่ง เอา เป็นไง เป็นไง คนนั้น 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 เอาไง เอาไง อ้าว ก็มาอยู่กับการแข่งขันของ ใคร คนไหนก็ไม่รู้นะครับ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ โอเค มีอยู่2คน นะครับ โอ้โห แล้วก็ตอนนี้ยัง โอ้ย เขาเข้ามาหาผม โอเค เอาลาวาไป เขามาหาผมเหรอ เขาอยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหน เราควรจะไปหาเขาดีไหม อยู่ไหนอะนายอยู่ไหน นายมาแล้วนายหนีเนี่ยนะ นายอย่าทำอย่างนี้กับเราสิ เร็ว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 นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน โอ้โห มีคนนี้มา ปะโถ มาแล้วไปอย่างนี้ เราควรจะไปตรงกลาง ไปหากล่องที่ดีๆ ซึ่งถูกเก็บไปหมดแล้ว ความคิดที่เยี่ยม แต่ของเขาคงจะเต็ม แล้วก็ทิ้ง Notch Apple เอาไว้ให้ผม โอ้ สุดยอด ขอบคุณมากพี่ชาย ขอบคุณมาก ขอบคุณเหลือเฟือ ขอบคุณมากๆ โอ้โห ชอบ ชอบจริงๆ พี่คนนี้ โอเค เราครองตรงกลางอยู่นะครับ เราครองตรงกลางอยู่ คิดไปว่าเราครองตรงกลางเราใหญ่ เราใหญ่ เราครองตรงกลาง โอเค ขอทีดีดีโอ้ ฟิน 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 เราจะเอากางเกงออกทำไม โอ้ ฟิน เรามีของที่ดีมาก อยู่กับตัวอยู่ตอนนี้ โอเค เอามา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ เรามีของที่ดีแล้ว เรามีของที่ดีแล้ว เรามี Notch Apple อยู่หนึ่งอัน ทำใจไว้ก่อน ก่อนที่เราจะตาย โอเค เอาน้ำมา โอ้ โอ้ โอเค ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบน เร็ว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  ดูกันว่าข้างๆมีใครบ้างที่มาจ้องเราอยู่หรือเปล่า คงน่าจะไม่มี เพราะว่ามันไม่มีเกาะกลางทาง เราไม่ยอมใส่เสื้อ โอเค เราไม่ยอมใส่เสื้อ เหลือกี่คน เหลือสองคน ใคร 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 มาหาเร็ว เจอหลังเซเว่น เซเว่น นายอยู่ไหน ออกมาสิ โอเค เรามี Notch Apple อยู่หนึ่งอัน เราต้องชูค้างไว้ เราต้องชูค้างไว้ เราควรจะ enchant ของไหม ไม่หรอกนะ ไม่ควร เพราะว่าเราต้องขึ้นไปด้านในก่อน แล้วค่อย enchant ของด้านใน โอเค เราต้องฟังเสียงดีๆ ฟังเสียงตอนที่เขาร้องว่าช่วยด้วย help me please โอเค ฮึบ ฮึบ กล่องอีก เอากล่องอีก เอากล่องอีก ถือว่าดีไหม ไม่ดีเลย ออกไป เอาชุดออกไป เอาของที่ไม่จำเป็นออกไป เอาออกไป ออกไป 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 โอเค เดี๋ยวเราจะ enchant ของกันนะฮะ เดี๋ยวรอก่อน เขาอยู่ไหนเนี่ย เขาไม่ยอมโผล่ออกมาสักที เขาอยู่ไหน poison เอามา เอามาแทนนี้ เสร็จแล้วก็วางตัว enchant กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม เอ้ย แหลก แหลกมาก เมื่อกี้นี้ กระตุกด้วย ตรงนี้ แล้วก็ เอ้ย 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 อ๋อ เสียง delay บล็อกผมเอง เอ้ย delay เกินไปเปล่า เราต้องฟังเสียงดีๆ โอ้ย แหลกมาก แหลกมาก แหลกจัง นั่นไง เราเห็นแล้ว เรากิน Notch Apple เราไปบุกเลยดีกว่า ไหนอยู่ไหน มาเร็ว เรากำลังไปหานายเพื่อน นายไม่ต้องกลัว นายอยู่ไหน กำลังมาเหรอ เออ ไปไปไปเฮ้อชนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่ 4 นาทีเองนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกด like and share นะครับ ก็มาชนะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ